อันดับแรกแปรงฟัน อันดับที่สองแปรงด้วยตัวนี้ค่ะ นะ มันจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะขัด ขอบฟันด้านล่างนี้ได้ดีมากนะคะ ขัดฟันค่ะ อันนี้เป็นไหมขัดที่ใหญ่ที่สุดตามร่องฟันของเรานะคะ เราจะมีร่องฟันสองร่องที่มันใหญ่ขนาดนี้นะคะ ไม่งั้นก็มันจะขัดเศษอาหารเราออกไม่หมดนะคะ นี่เอา เนี่ยค่ะ ข้างในนะคะ ดึงเข้าไปให้สุดนะคะแล้วก็ขัด นี่ ที่สาม หนึ่ง สอง สาม ที่สี่นี่ค่ะ ตัวนี้ นี่จะขนาดเล็กลงมาจากตัวเมื่อกี้นิดนึงนะคะ ขัดเหมือนกัน ตามร่องฟันของเรา ที่มันมีขนาดไหมฟันตัวนี้นะคะ จะเน้นลองมาอีกนิดนึง ขัดให้ถึงข้างหลัง ฟันของเรานะคะ อันดับสุดท้ายค่ะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ รองลงมาอีกตัวที่เล็กสุดขนาดฟันของเรามันจะมีมาก อันนี้หัวนี้นะคะสามอันตรงนี้ค่ะ นะคะ ตามร่องฟันของเรา ที่จริงมีสี่นะคะ แต่ไม่รู้หายไปไหนอันหนึ่งเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนาะ นี่สำหรับแปรงขอบซี่ขอบฟันของเรา ขอบฟันที่ติดเหงือกเรา แล้วก็แปรงปกติเนาะค่ะ นี่ค่ะ จะมีสามอย่างนะคะ ที่แปลกประหลาดกว่าคนอื่นสำหรับคนที่เป็นปริทันต์นะคะ อันนี้อันเล็กสุดสุดท้ายค่ะนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ติดตามเราด้วยนะคะสำหรับคนที่เป็นปริทันต์ค่ะ